สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็กลับมาอีกครั้งครับกับเกม Ocean Conflict Royal War นะครับผม หรือว่า Ocean Survival Hero Return นะครับ ถ้าเป็นใน iOS นะ จะเป็นชื่อนี้นะครับผม ก็วันนี้เป็น EP ที่ 2 นะครับผม EP แรกผมแนะนำตัวเกมเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ มีการ ลุยนะครับด่านไปนิดหน่อยนะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะ ไป ลุยในด่านของคอคโคไดนะครับ ก็คือ ต้องบอกก่อนว่าทีมผมนะครับ ได้ ตัว ที่ดีเข้าทีมมานิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวไปดูก่อนครับว่า จะเป็นตัวอะไรบ้างนะครับ นี่นะ ตอนนี้ก็จะเป็น ทาง ลูฟี่นะครับซูเปอร์โนวานะครับ แล้วก็ เป็นทางสโมเกอร์นะครับ ระดับ S นะ แล้วก็มีคิดนะครับ ระดับ S นะครับ แล้วก็มีทาชิงินะครับ ระดับ S แล้วก็นี่เลยครับ จากศัตรูนะครับ กลายมาเป็นมิตรนะครับ เข้าร่วมพรรคพวกเป็นที่เรียบร้อยครับ ทางด้านของเบอร์เจสนะครับผมแชมเปี้ยน ข้าคือแชมเปี้ยนนะครับ เบอร์เจสเขาบอกในอนิเมะนะ ก็ ซึ่งจำเป็นต้องเอาศัตรูมาเป็นพวกจริงๆครับ เพราะว่าเบอร์เจสเนี่ยเบื้องต้นเขา skill ของตัวเบอร์เจสเนี่ยค่อนข้างดีนะ ตีเป็นหมู่ นะครับ ตีเป็นหมู่แล้วก็เพิ่ม rate นะครับ เพิ่ม mana ให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ ซึ่งดีมากๆเลยนะครับ skill ของเบอร์เจสนะครับ ช่วงต้นเกมถ้าเกิดยังไม่มีในตัวของ ฮีโร่ที่ระดับ SR ขึ้นไปนะครับ ก็สามารถใช้เบอร์เจสไปก่อน ได้นะครับ ยืนแท้งก็ดีแนวหลังทำ damage ก็ได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะไปลุยใน Story Stage นะครับผม ใน chapter ที่ 7 นะครับ ชื่อ chapter ว่า Smoker Behind Us นะครับ ก็จะเจอกับทาง Smoker แล้วก็เจอ Crocodile นะครับ ที่ทะเลทรายนะ เพิ่งมาถึงอาราบัสตานะครับ ก็ถ้าเป็นอนิเมะก็ คือสโมเกอร์มันได้ข่าวไงว่าลูฟี่กลุ่มหมวกฟางมาขึ้นฝั่งที่อาราบัสตามันเลยตามมาไงเพราะลูฟี่หนีมันมาได้จากไอ จากแกลายอ่ะเข้ามาได้นะ ที่โลกทาวใช่ใช่เมืองโลกทาวที่ ดากอนนะครับพ่อของลูฟี่ไปช่วยไว้นะครับ แล้วลูฟี่หนีสโมเกอร์มาได้สโมเกอร์มันก็ตามมาแต่มาจับลูฟี่นะที่อาราบัสตาต่อ นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุยเนื้อเรื่องที่ส่วนตรงนี้นะครับผมในวันนี้ นะครับ ไปลุยกันเลยครับ นี่ stage ที่ 1 ก็จะเจอกับทหารเรือหน้าโง่นะครับผม ลูกกระจอกนะครับ ลูกกระจอกของทหารเรือนะครับผม นี่ไปลุยกันเลย เราเจอกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางแล้ว พวกเรา จัดการมัน ก็มาดิ จะมาจัดการเหรอ นี่ไง เข้าไปทุบไปตี แย่เลอร์ ชอปเปอร์บอกจะเอาอะแย่เลอร์ โอ้โห ดูครับ เข้าไปครับ คิดนี่ครับ เป็นไง แขนเหล็ก แขนเหล็กครับ ยูทัสคิด รู้จักเปล่า ปืนหมัดช้าง ช้างยักษ์ สโมเกอร์ครับ นี่ สโมเกอร์ตัวจริงอะอยู่กับผม ขอโทษ เรียบร้อย 3 ดาวครับผม เบอร์เจสมัน ulti นี่ skill เป็นหมู่นะครับ ใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ นี่ไปต่อครับ The Rounding Up Marine ครับผม นี่เมื่อกลุ่มโจรสลัดมาถึงนะครับผมก็จะมาเจอกับทางทหารเรือนะวิ่งไล่นะในอาราบัสตา ไม่รู้เอสจะออกหรือเปล่านะ ในด่านนี้นะ นี่ครับเพิ่มเกาะให้กับทีมครับ คิดเข้าไปทุบไปนัว ยังไม่ได้ออก ulti เลยนะ ตีธรรมดากันไปก่อนครับ เรียบร้อย มี3 wave นะ นี่ดูได้ข้างบนนะครับ wave 2/2/3 นะครับ ทหารเรือมี3ตัว เข้าไปนัว เข้าไปตุ๊บ เข้าไปตับ ยังไม่ได้เจอกับด่านยากสักเท่าไหร่ กัปตันสโมเกอร์ ท่านพลโทสโมเกอร์สั่งมา กนายไปก่อนเลย อ้าว นี่ไง เอสมาช่วยครับในอนิเมะนะ นี่เดี๋ยวฉันจัดการเอง นายหนีไปก่อนเลย ที่เอสมันมาช่วยลูฟี่นะ หมัดช้างยักษ์ นี่มาแล้ว ulti ของสโมเกอร์ครับ ทำ damage ใส่ศัตรู3ตัวแบบ random นะครับ ส่วนทาชิ นี่เบอร์เจ็ต นี่ ถ้าเกิดมันศัตรูมีเหลือตัวเดียวไง ถ้าเกิดมีแบบ หลายตัวนะ มันทำ damage ใส่ศัตรูทั้งกลุ่มนะครับ เบอร์เจสนะ ส่วนทาชิตะกี้นี่ทำ damage ใส่ศัตรูแถวหน้านะครับ ทั้งหมดนะครับ ส่วนยูทัสคิดก็เป็น ทำ damage เดี่ยวนะครับ นี่ชอปเปอร์ผมฮิวให้แนวหน้าครับ เรียบร้อย ทำไมนายต้องช่วยเจ้าหมวกฟางด้วย อ๋อ ก็เขาเป็นน้องชายของฉันยังไงล่ะ โปรโตกัส DS ลูฟี่เป็นน้องชายของนายอย่างนั้นเหรอ ดีเลย ฉันจะจับนายไปทั้งคู่ ฝันไปเถอะ สโมเกอร์นายยังฝีมือยังไม่ถึง ไฟเฟิร์สเอสนะครับ นี่ ไฟเฟิร์สเอส โอเค เจอกับ S นะครับ ที่อาราบัสตาครับ ลูฟี่ S มาช่วยนะครับ ให้หลุดพ้นจากการจับกุมของพลโทสโมเกอร์ มีทั้งหมด 3 wave ครับ เยลเลอร์ อะไร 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 จะเอาเหรอ จะเอาเหรอ ฟาดเข้าไป อันนี้ผมกด auto เนาะ เพราะว่ามันยังไม่ มันยังง่ายอยู่อ่ะ มันยังด่านต้นๆอยู่อ่ะ บอสมาครับ เป็น S นะครับ ปืนหมัดช้างยักษ์ ดูครับ นี่ สโมเกอร์ครับ ทำ damage ใส่ศัตรูแบบ random 3 ตัวนะครับผม เนี่ย 3 ตัวนะ สโมเกอร์ครับ damage เดี่ยวใส่ศัตรูครับ แนวหน้า นี่ ทาชิงิครับ ด้านหน้าทั้งแถบครับ เรียบร้อย ปิดฉากโดย ยุสทัศคิด ซูเปอร์โนวา ค่าหัวแพงกว่าลูฟี่ตอนถึงเกาะซามันดี้นะ เพราะว่าทำเรื่องไม่ดีไว้นะ เยอะนะครับ ค่าหัวเลยเยอะตาม ต่อไปเจอกับสโมเกอร์นะครับผม ก็มาดิครับ พลโทสโมเกอร์ ก็ได้นะ ต่อยไปก่อน เล่นงานแนวหน้าไปก่อน เบอร์เจสนี่มันแบบว่าหน้าตามันชั่วร้ายจริง ดูครับเลือดไม่ลดเลยครับทีมผม เข้าไปฟาดไปฟันนี่เบอร์เจสเข้าไปต่อย แขนเหล็ก แขนเหล็ก คิงคองอะ อ๋อไม่ใช่ ฮิวให้กับเพื่อนร่วมทีม เลือดกลับมาเต็มบักอีกที เข้าไปนัวเข้าไปต่อย เบอร์เจส ulti โชว์หน่อยเพื่อน โชว์อย่างวะ นี่เห็นปะ มัน random 3 ตัวนะ ไอ ulti ของทางสโมเกอร์นะครับ โอ้โห ตีมาก็ นี่ไงล่ะ สโมเกอร์ตัวจริงอยู่นี่ ตัวจริงอยู่ที่นี่ครับ ยูทัสคิด ทุบไป ผู้หญิงก็ไม่เว้น เบอร์เจสเข้าไป นี่ไงล่ะ ทั้งแผง ยังไง โอ้โห มันถึกเว้ย เฮ้ย เฮ้ย มันถึกจังวะ เอาหน่อยเว้ย โอ้โห โอ้โห หนักหน่วงเหมือนกัน หนักหน่วงเหมือนกันนะเนี่ย เบอร์เจส เอาหน่อยเพื่อน ลุมมัน โอเค สวยงาม 3ดาวครับผม ยังพอโอเคไปได้อยู่ นี่นะผ่านด่านแต่ละด่านก็จะรับทางนี่นะ เป็นหีบสมบัตินะครับ นี่สามารถเก็บ ได้มาเป็นเพชร เป็น Talent Point นะครับ แล้วก็เป็นเบลลี นะครับ หีบด้านล่างนี่พอเราได้ดาวถึงก็ได้มาเก็บตรงนี้ได้ด้วยนะครับ มีเศษโคบี้ให้ นะครับ The VIP Room อ๋อ นี่ไงตอนที่มันเข้าไปอาราบัสต้าแล้วไง จะบุกเข้าไปใน บ่อนใช่ไหม ในคาสิโนอ่ะ คาสิโนที่มันเปิดมาไม่บังหน้าของมิสเตอร์ซีโร่หรือว่าคอกดายนี่แหละ แล้วก็ตอนหลังก็โดนจับไปฮะ มีนามิ สโมเกอร์ ลูฟี่ แล้วก็โซโลโดนจับเข้าไป แล้วไอ้เจ้าชาย มิสเตอร์เจ้าชายก็มาช่วยก็คือซันจิในอนิเมะนะ ที่มาถึงมันลงมา มันเตะอะไรนะ จระเข้กล้วยฮะ จระเข้หัวกล้วยอ่ะ แล้วก็บังคับให้ไอ้มิสเตอร์ทีอ่ะ ทำไอ้ใช้ผลปีศาจเทียนไขทำกุญแจแล้วก็ไขช่วยพวกลูฟี่ออกมาจากกรง นะครับ มิสเตอร์เจ้าชาย ปะทะกับคอกโคได หมัดคิงคองอ่ะ นี่ไงล่ะ ม่านควัน จะเอาเหรอจ๊ะ นี่ไงล่ะ พลังของแมกมา ยังไง โอ้โห นี่ทีเดียวเบอร์เจส คอกโคไดยังไม่ได้ทันจะออก skill เลยครับผม ก็เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว เบอร์เจส แนะนำครับ ตัวเริ่มต้นนะครับ ช่วงเริ่มต้น ใช้ได้ดีมากๆเลยนะ ต่อไปจะเป็นเจอกับมิสเตอร์ทีนะครับผม บังคับให้มันเปิดกุญแจเนี่ย ที่เขาเขียนอยู่ key อะไรสักอย่างเนี่ย เปิดกุญแจนะครับ ไอ้ทำกุญแจขึ้นมา แล้วก็ช่วยไข เข้าไป เปิดที่ขังของลูฟี่อ่ะ ช่วยลูฟี่ออกมาได้นะครับ ไอ้ ทันจินะ ทันจิเป็นคนบังคับ โดนเตะเป็นหน้าบวมไปเหมือนกัน กว่าจะยอมทำกุญแจให้พวกลูฟี่นะ ราวทรี ซันจิ ดีไปแล้ว เอากุญแจจากไอ้หมอนั่นมาให้ได้ อ๋อได้เลย เอากุญแจมา สะดีๆ ไม่ยอมเหรอ นี่แนวหน้าพอดีเลย กำลังเข้าไม้เข้ามือ 3ตัวยืนหน้าอย่างนี้ก็เท่าทางชากินิสิจ๊ะ แย่เลย มันมาเว้ย โอ้โห มันทำ damage แนวหลังเว้ย เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าเบอร์เจสครับ รู้จักเบอร์เจสไหม นี่ไงล่ะ โอ้มันแข็งเว้ย โอ้โห แม่งแข็งมากเลย ถึกมากเลยว่ะ มิสเตอร์ทรี เอามาหน่อย เอามาหน่อย โอ้โหมันถึกจังวะ โคตรถึกเลย ฮิวก่อนฮิวก่อนสวย โคตรถึกเลยโอ้โห มิสเตอร์ทรีมึงถึกจัง มึงถึกเกินไปแล้ว ตีไม่ค่อยเจ็บนะแต่ถึกมากเลยดูดิ มันมีโล่นะครับมีโล่กันนะ เป็น skill passive ของมิสเตอร์ทรีมั้ง นี่ไงล่ะปืนช้างยักษ์ แล้วก็ ปิด job โดย ลูฟี่ ต่อยเข้าหน้าไปหนึ่งที ไอซันจิบอกว่า ผมจะช่วยคุณก่อนนะนามิซัง เพื่อนคนอื่นมึงไม่สนใจเลยมึงช่วยผู้หญิงก่อนเลยซันจิ สุดยอดจริงๆเลยเพื่อน เจอกับสโมเกอร์นะครับผมช่วยสโมเกอร์ออกมาครับ ถึงจะเป็นศัตรูแต่ก็ช่วยนะ เจอกับผู้ทหารเรือครับ โอเคไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่มิสเตอร์ทีแม่งโคตรแข็งเลย ตีจนแบบว่าจะหลับอยู่แล้ว ฟาดฟันเข้าไป นี่ล่ะ นี่ชอปเปอร์บอกตัวเล็กแต่ฉันก็มีแรงนะจ๊ะ ปืนใหญ่พลังช้าง ทีเดียวหาย Amazing Amazing นี่ไงทาชิงิมาครับเวฟบอสเวฟบอส บอสมาครับ มาสโมเกอร์ฉันจะช่วยนายออกไป นายอย่าหืออย่าอือ มาแล้วครับมาแล้วครับ ulti ของเจ้าตัวบอส อุ้ย อุ้ย อุ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ ทีเดียวโหยหายเป็นข้อ เอามันคืนมั่ง เออเอามันคืนมั่ง เออ เร็วคิดเร็วทุบไปโอ้โหไม่ค่อยเข้าเลยวะเบอร์เจสเอาหน่อยเพื่อนโอเค ฮิว ทาชิงินี่เลือด เหลือครึ่งหลอดครับโดนสโมเกอร์เข้าไป นี่นายทำร้ายพวกเดียวกันเหรอ ต่อยไปหนึ่งทีสโมเกอร์สโมเกอร์ต้องดวลกับสโมเกอร์นี่เบอร์เจสลุมยำเก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะ ลุมเข้าไป เรียบร้อย3ดาวครับก็ได้รางวัล drop ตามนี้นะครับผม เอาไปพัฒนาตัวละครของเราได้นะครับ นี่ได้หีบสมบัติมานี่เป็นไง ผ่านด่านแล้วก็ได้เลย ทำการเคลมเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปจะเจอกับมิสออซันเดย์ครับนี่ในอนิเมะนะก็เป็นเจอกับโรบินนะครับ โรบินแฝงตัวเข้าไปในองค์กรบาร็อกเวิร์กไงแล้วก็ จริงๆก็ไม่ได้กะจะแบบว่าภักดีอะไรกับเขาก็ได้หรอกแต่แฝงตัวเข้าไปเนาะ เยเลอร์ เอาไง เตะต่อยเข้าไป ทุบ wave หนึ่ง wave หนึ่งแบบสบายๆ เดี๋ยว wave บอสกูว่าไม่น่าจะสบาย โอ้โห ดูครับหายไปทั้งแถบ ulti ของลูฟี่ซูเปอร์โนวาของผมนี่ก็ของเกมนี้ก็คือ ทำ damage แนวลึกนะครับผม เป็นคอลัมน์นะ นี่โรบินครับผม แลไลครับทำ ulti ใส่ศัตรูแถวหลังทั้งหมดครับ ulti ของโรบินนะเมื่อกี้มันเขียนอยู่ ต้องรีบจัดการว่ะ โอ้ยง่ายครับ บางครับ บาง บาง เรียบร้อย น่าจะโจมตีหนักนะ เนี่ยตัวบางครับ อย่างนี้ก็สบายสบาย ง่ายๆ 3 ดาวรัวๆ เจอกับอะไรเนี่ย ทหารเลว คอกโคไดสั่งทหารมาจับกลุ่มหมวกฟาง โอเค ก็มาสิครับ ก็มาสิจ๊ะ จะมาจับเหรอ เอาไปก่อน เอาไปกินก่อน หมัดหนึ่งที มี3เวฟอีกเหมือนเคยครับ มีเกาะนะ ทีมเรามีเกาะนะ เวฟแรกสบายๆ มิมีปัญหา เวฟ2ก็ไม่น่าจะมีปัญหา ปืนพลังช้าง แนวคอลัมน์ไปก่อนเลย หายไปก่อนเลย แถวหนึ่ง Amazing เป็นยังไงล่ะ นี่ โอ้โห 29 คอมโบ เอาปะล่ะ ก็มาดิ พลังช้างเอาไปฉากใส่ลูกกระจอกไป มีอันตี2คนครับ ทาชิงิแถวหน้าครับ เรียบร้อย แล้วก็นี่ครับ เบอร์เจสครับ ศัตรูทั้งหมดครับ นี่ นี่ ซ้ำ ซ้ำ ไอตัวนี้หนา เฮ้ย ไอตัวนี้มันหนาเว้ย มันหนา มันหนา มันน่าจะเป็นหัวหน้าหน่วยหรือเปล่า หัวหน้าหน่วยเหรอ หัวหน้าหน่วยเหรอ ไพเรต ไพเรตใช่ไหม นี่ไง นี่ไง โอ้โห เบามากเลยว่ะ คิด ลุมยำ แข็งแค่ไหนมึงก็ต้องตาย ลุมยำเข้าไป เออ ลุมยำเข้าไป อันติมา นี่ปืนพลังช้าง ตาย ตายไปซะเถอะ เบอร์เจสซ้ำเองที ฮิวขึ้นมาให้กับทีม จังหวะสุดท้าย ปืนยางยืด โกมูโกมูโน เข้าพุงครับเรียบร้อย พุงยุบเลย ผอมทันที ไม่อ้วนอีกต่อไป นี่รับ ได้รับ เพชรเบลีอะไรมาครับ เรียบร้อย Talent Point เก็บมาเข้ากระเป๋าครับ ด่านสุดท้ายครับ ด่านของ คอกโคได Nature Tep Nature Type Foot อ๋อ สายโลเกียเหรอ ใช่ไหม สายธรรมชาติก็คือสายโลเกียเนาะ nature fruit ก็แปลว่าผลไม้นะ ผลไม้สายโลเกียแหละ ก็คือแตะต้องตัวไม่ได้นะ ยกเว้นจะมีฮาคิ ถึงจะโดนตัวของ ผู้ใช้ผลปีศาจสายโลเกียได้ นี่ไงล่ะ wave แรก wave แรก อย่ามาขวาง ต้องการเจอเจ็ดเทพโจรสลัด เข้าใจไหม อย่ามาขวางให้ยากเลย วันนี้ต้องป่าเจ็ดเทพโจรสลัดลงให้ได้ ลูฟี่แม่งก็โกงเกินนะ มาถึงแม่งยังใช้ฮาคิหายเป็นแม่งจัดการเจ็ดเทพโจรสลัดได้แล้ว แล้วมันโชคดีอย่างหนึ่งคือ มันมีจุดอ่อนไง ไอ้เขาก็ได้อะมันโดนน้ำแล้วมันตอนลูฟี่มันไม่มีฮาคิก็จริงแต่ถ้าเขาก็ได้ตัวมันสัมผัสน้ำมันก็จะกลายเป็นไม่กลายก็จะโดนตัวมันได้อะในช่วงระยะเวลาที่โดนน้ำอะ นั่นคือจุดอ่อนของโคโคไดนะ You bad ass <laughs> โอเค จะเตะนายให้ขึ้นฟ้าเลยมา มึงโดน จะเตะตูดนายให้ขึ้นฟ้าเลย โอ้โห เฮ้ย โหเลือดมันไม่ลดเลยเว้ย เฮ้ย มันแข็งจังวะ โคตรแข็ง โอ้โห เยเลอร์ อุ้ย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 งานงอกแล้วครับ คิดกูจะจ้องแล้วมั้ยเนี่ย เลือดจะเหลือครึ่งหลอด หิวก่อนเร็วๆ โอ้โห มันแข็งโคตรเลยเว้ย ครึ่งหลอดแล้ว โอเค เอามาหน่อย เอามาหน่อย มันมาอีกแล้ว โอเค สโมเกอร์ อุ้ย สโมเกอร์ อุ้ย เจ็บ จะตาย สโมเกอร์จะตายแล้ว ฮิวได้ไหม ฮิวได้ไหม มันจะไม่สองสามดาวอะเด เรียบร้อยครับ อุ้ย อุ้ย เรียบร้อย เหลือ2ดาวไหมล่ะ แข็งจริงเว้ยเฮ้ย ตายอีกตัวด้วย เกือบตาย ตาย2ตัวเลย โอ้โห คอคอไดมันโหดจังวะ เรียบร้อย โอ้โห กว่าจะเอาลงนะครับ game over ได้แค่ดาวเดียวครับ ตายไป2ตัว โคตรถึก แต่มันเป็นแบบว่า มันแค่เริ่มเกม มันแค่เริ่มต้นอะเนาะ ทีมผมมันยังไม่ได้ถือว่าแข็งอะไร สโมเกอร์กับไอคิดเนี่ยผมไม่ได้กะ ให้อยู่ทีมผมยาวๆอยู่แล้วไง ตอนนี้ผมรอ login 7วันนะครับ การ login 7วันเนี่ย ก็จะได้ S มานะครับในวันที่3นะ เนี่ย ล็อกอินนะครับ เนี่ยล็อกอินนะครับ วันที่4นะครับ จะได้ S นะครับผม แล้วก็วันที่7นะครับ วันที่7จะได้ไคโดนี่นะครับ เห็นไหม ระดับ SSR นะครับผม และไอ เนี่ยไอตั๋ววอนเนี่ย wanted เนี่ย สามารถไปเปิดกาชานะครับ 10 ตัวนะครับ ได้นะครับผม ก็ถ้าเกิดผมล็อกอินครบนะ ครบทั้ง 7 วันเนี่ย ผมจะเอา ได้ S มา แล้วก็ได้ไคโดมานะครับ แล้วก็ไปเปิดกาชาได้อีก นะครับ น่าจะได้ประมาณสัก 80-100 ตัวนะ ก็เปิดได้ประมาณสัก เปิด 10 ครั้งได้ประมาณสัก 8 ครั้งขึ้นไป น่าจะได้ตัวเทพๆมา ก็เอามายืนแทนสโมเกอร์กับแทนคิดได้เลย นี่เป็นไง ตอนนี้เราก็ไม่ต้องซีเรียสเนาะ จังหวะตะกี้เราได้2ดาวเดียวเราก็ไม่ต้องซีเรียสอะไร ก็เล่นไปก่อน นะครับ ดองตั๋วไว้ก่อน เดี๋ยว 7 วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเปิดกาชานะ เดี๋ยว EP หน้า EP หน้าอาจจะมาเปิดกาชานะครับผม ล็อกอิน 7 วัน ครบ 7 วันแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดกาชา ไม่ EP หน้าก็ EP ถัดไปนะครับผม แล้วเดี๋ยวมารีวิวทีมที่แบบเริ่มสมดุล เริ่มยืนได้ของผมกันนะครับ ใน EP หน้า นะครับ ส่วน EP นี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบก็สามารถกด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆนะครับผม ที่อยู่กันแบบเพื่อนแบบครอบครัวนะ ลงคลิปทุกวันนะครับผม ก็ ยังไงคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ